สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การดำเนินงานของนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง
วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อรับฟังการพิจารณา และเห็นชอบแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสกลนครเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ในการนี้ได้รับเกียรติจาก นายวีรรัตน์ธีรมิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม และมอบหมายให้นางมณีนุชบุญนาค เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอบ้านม่วง ประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อรับฟังนโยบาย แนวทางการดำเนินงาน และการแก้ไขปัญหา บำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน โดยมีนายปัณวิทย์กุลตังคะวณิช นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมอำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดป่าบ้านโพนไค อำเภอบ้านม่วง และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ณ หอประชุมอำเภอบ้านม่วง ในการนี้มีนายปัณวิทย์กุลตังคะวณิช นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานในพิธี วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ร่วมกิจกรรม สกลนคร Go Clean and Green จังหวัดสกลนครต้องสะอาดภายใน สอง เดือน ณ ลานตรงข้ามธนาคารกรุงเทพ สี่แยกไฟแดงบ้านม่วง ในการนี้ได้รับเกียรติจาก นายปัณวิทย์กุลตังคะวณิช นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานในพิธี และในเวลา สิบห้า นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัย ในวาระครบ ห้าสิบ วัน ปัญญาสัมมวาน แห่งการสวรรคต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง ณ วัดป่าบ้านโพนไค อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ในการนี้ได้รับเกียรติจาก นายปัณวิทย์กุลตังควนิต นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานในพิธี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร นำโดยนางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสกลนคร ดำเนินการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ แก่ผู้ประสบภัยในยามสงคราม โดยมีกิจกรรมข้าวจี่เงินล้าน การทำข้าวโป่งโบราณ การตัดผมชายหญิง การทำป๊อปคอร์น การส่งเสริมการอ่านด้วยรถโมบาย กิจกรรมเบิ่งหนังยามแลง กิจกรรมนันทนาการโชว์มายากล จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น กิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์ และกิจกรรม ดี ไอ วาย ทำกิฟต์ติดผมจากเศษผ้า ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ในการนี้ได้รับเกียรติจากดรเกศทิพย์สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมลงพื้นที่ให้กำลังใจแก่ทีมงานสกรและผู้ประสบภัย วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง นำโดยนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากร ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการแข่งขันกีฬาสกรระดับอำเภอบ้านม่วงเกมส์ ต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางร่างกายของนักศึกษา ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา และสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้นางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร บรรยายเกี่ยวกับนโยบาย แนวทาง และทิศทางการดำเนินงานภายใต้จุดเน้น สกรสร้างคนฉลาดเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมทั้งนายเผ่าไทยภูมิสาขา และนางสาวอรพินศรีนุกูล ร่วมบรรยายการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในการนี้ โดยมีนายเอกภพโสพล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกรสกลนครเกมส์ ครั้งที่ สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร ในการนี้มีนางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี
วันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ร่วมพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยกำหนดให้มีการตั้งจุดตรวจ จุดบริการ ด่านชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอบ้านม่วง เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในการนี้มีนายไพโรจน์ลือชา ปลัดอำเภอ เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณลานที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ดำเนินกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ในทุกวันจันทร์ของทุกสัปดาห์ ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร